ครับ
เจ็บไหมที่โดนมาเมื่อ
ผมต้องขอบคุณน้องเสื้อแดง
พอเรามารู้ว่าน้องเป็นนักมวยตก
สนับสนุนโดยวิตาเดวอเตอร์คอลลาเจนและวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีเฮลและอีลิทเฮลจากเมืองไทยประกันชีวิต สร้างบ้านสร้างดีต้องแลนดี้โฮม เว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย พิซซ่าชีสนิรมิตสั่งเลย The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง ครีมหมักผมโลแลนเนทูรานุ่มลื่นกว่าครีมนวดจนรู้สึกได้
เพราะทุกวันไอซ์มีหลายสิ่งให้เผชิญ ยิ่งต้องใส่ใจตัวเองมากกว่าเดิม แบรนด์ไฟโตดริงก์มีไฟโตนิวเทรียนต์และวิตามินซีสูง ดื่มแบรนด์ พิเศษขวดละ ยี่สิบสี่ บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดัง Electronics Expo เพื่อคนรักบ้าน แกะกล่องเปิดคลัง ทุกราคาชิดทุน สะเทือนวงการเครื่องใช้ไฟฟ้า รีบจองคุ้มสุดคุ้ม สิบสองถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ที่ Impact
ชีวิตคุณอร่อยแบบไหน อร่อยในตำนาน อร่อยในร้าน อร่อยในรถ อร่อยในใจเธอ ทุกรสชาติคือความอร่อยของชีวิต ทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน มาม่าอร่อย
ใหม่เจเล่และเนสทีการรวมตัวของคู่ซี้ความอร่อย สดชื่นต้องลอง
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษสี่ตัว S O L O โซโล
ลามาโซนครีมมีตัวยาโคไตรมาโซลใช้สำหรับโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราเช่นกลากเกลื่อนเชื้อราที่เล็บฮ่องกงฟุตและอาการคันที่เกิดจากเชื้อราลามาโซนครีมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
คุณชอบแบบไหนให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแผ่นชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
นี่พี่ ช่วงนี้ชีวิตอย่างดีไปเจอของดีมา เบอร์มงคลที่คนบ่นหางานกันยากแต่พอเปลี่ยนมาใช้นะ โอ้โห งานพึบผมมีงานตั้งแต่เช้ายันมืดอะพี่คิดดูขนาดฝนตกผมยังมีงานอะพี่ลองดูสิ ไปก่อนนะพี่ คนกำลังเลิกงาน
ใครๆก็รู้ว่าไม่ใช่เบอร์มงคล แต่เป็นความขยันที่คุ้มครองคุณคุณยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณจากบริษัทถ้วยทองโอสถที่คุณวางใจ
เนสกาแฟซองม่วง
หวานน้อย อร่อยมาก หวานน้อย อร่อยมาก อร่อยม
กเนสกาแฟซองม่วงสูตรน้ำตาลน้อย
สำหรับผมเปลี่ยนมาใช้ซอล Original ช่วยลดกลิ่นปากใต้แมสที่เป็นๆหายๆได้จริง ไม่แถครับ
ใหม่เลรสเห็ดทรัฟเฟิล เปลี่ยนวันธรรมดาให้พิเศษขึ้นแบบนี้ เพราะรสชาติจากทรัฟเฟิลแท้ อร่อย หอม ฟิน ไม่ธรรมดา มาจอยกับสองรสชาติใหม่ ลองเลย
สร้างบ้านทั้งทีต้องรู้แบบกูรู กลับมาอีกครั้ง Sightseeing สร้างบ้านต้องเห็นบ้าน กลุ่ม Build to Build ชวนคุณรู้ลึกรู้จริงเรื่องสร้างบ้านแบบ Exclusive กว่าใครในงานนี้ พร้อมรับดีลสุดพิเศษ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สำรองที่นั่งรับความ ไพรเวท ก่อนใคร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม เก้า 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 คิดจะสร้างบ้านคุณภาพ คิดถึงกลุ่ม Build to Build
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม แรงเร้าใจ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
เจ็ดนาฬิกาห้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ขออนุญาตท่านผู้ชมต่อเนื่องไปเล็กน้อย บอกท่านผู้ชมนะครับประเด็นของน้องผู้หญิงซึ่งก็คือ